สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับ สมาชิกนะครับ ผมลูกอีสานคนไทบ้านคือเก่าครับมื้อนี้นะครับ พาพี่น้องมาตามหานกเขาคือเก่านะครับ พาหาเลาะ ต่อนก นะครับ ออกล่า นะครับ วันหยุดนะครับมื้อนี้วันอาทิตย์ ที่พี่น้องแนมเห็นเขียวๆนั่น เป็นป่าข้าวโพด ข้าวโพดอาหารสัตว์นะครับ พี่น้องนี่ก็แม่นเบิดนี่ นะครับเบิ่งบรรยากาศ ครับยามเช้าๆครับบ่ก็บ่เช้าปานใดดอกประมาณเดี๋ยวนี้ก็ประมาณ8โมงนะครับเพราะว่ามื้อเช้านี่ผมว่าสิมาแต่เช้า มันก็เป็นครึมๆนะครับอันนี้ก็แดดเพิ่งมาเพิ่งออกนะครับ ก็ไปรอถ้ารับชมเบิ่งนะครับ เป็นจั่งใดเฮามื้อนี้ นกเขาตามหานกเขา <laughs> จะได้เหี่ยวหรือจะได้โตเนาะครับเนาะถ้ารอติดตามรับชมไปนำกันครับพี่น้องครับ ว่ามาหาขี่รถเลาะว่าหั่นนี่ มาหาขี่รถเลาะว่าหั่นนี่ก็ เห็นแต่นกเจ้าพี่น้องนกเจ้าหม้องเขาเจ้าสูบสานะ สาหน่วยนี่เขาเจ้าสูบสาบาดนี้ ลงเล่นน้ำลงกินปลานะครับขี่รถมาแตกสวดออกนกเจ้านะครับ แต่ว่าบ่แม่นนกที่เราตามหานะครับเราตามหานกเขาใหญ่นะครับ <laughs> พุ่นอุปกรณ์ผมก็อยู่พุ่นละ นะครับ ไปพี่น้องเฮา ถ้าติดตามรับชมครับ เสียงนกเขาครับพี่น้องครับ นะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ นกตามหานะครับ สมัยคุมื้อนี้อิหยังก็แพงนะครับ บ่จำเป็นต้องล่าเพื่อเลี้ยงชีพนะครับเนาะ <laughs> นะครับ กะมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องไปแบบหลายๆอย่าง โอ้ นกเจ้านะครับ ไปจอบทั้งนกเจ้าทั้งนกเขานะครับ แต่ว่าคันเป็นนกเจ้านกกระยางจั่งซี้นะครับ ก็สิได้แค่เก็บภาพให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆนะครับ เพราะว่าผมบ่สามารถถ่ายคลิปล่าได้ ผมก็บ่อันนี้เนาะครับ บ่ทันว่ากันนะครับ ไปพี่น้องเฮา ไปหลายๆหม่องเบิ่ง หลายๆบ่อนเบิ่งนะครับ มื้อนี้นกสิหลายบ่นะครับเนาะ ไปติดตามยาวๆครับ ครับพี่น้องครับ นกเจ้าครับพี่น้อง นะครับ สองตัวนะครับ ฟิงแดดเด้อครับ ยามเช้านะครับ แดดเพิ่งออกเด้อครับ แต่ว่าก็บ่เช้าปานใด สวยแน่ล่ะนะครับ ก็ดีดีครับต้นนี้ นะ ที่พี่น้องเห็นอยู่ข้างหน้านั้นจะเป็นข้าวโพดนะครับ ป่าข้าวโพดนะครับ ระยะตัวนี้ประมาณ 40 ถึง 50 เมตรนะครับนี่ครับ ประมาณ 40 ถึง 50 เมตรนะครับ สองตัว เขาใหญ่ครับ ยังบ่เข้าเลยครับพี่น้องครับ แต่ว่าเสียงมันขันใส่กันอยู่ครับพี่น้อง นะครับ พี่น้องฟังเบิ่งดีๆ นะครับ เสียงหนึ่งจะอยู่นี่ แล้วเสียงหนึ่งจะเป็นเสียงลำโพงต่อผมอยู่นี่นะครับ รอจังหวะ ผมรอจังหวะให้มันบินเข้าต้นนี้นะครับ แต่ว่าขันนี่ขันอยู่ต้นนี้ละ แต่ว่าผมแนมแต่โดนๆแล้วยังบ่ทันได้เห็นอยู่ เอ้า ถ้าเบิ่งอีกครับ ถ้าจอบอีกจักคราวครับพี่น้องครับ เขาใหญ่ครับพี่น้องครับ คู่หนึ่งนี่ครับพี่น้อง ตัวหนึ่งบังง่าไม้อยู่ โอ้ย ไปก่อนนะครับตัวหนึ่ง เหลือตัวหนึ่งครับอยู่นี่ โอ้ ตัวนั้นมันเห็นผมอะ บินออกไปละ เอ้า นี่ครับ ยังอยู่นี่อยู่ โอ้ ตัวนั้นเห็นผมก่อน นี่ครับ บังอยู่นี่นะครับ หม่องกากบาทนี่ล่ะ บ่มีมุมยิงเลย โอ้ย ไปเบิดแล้วครับ ไปพุ้นล่ะ <laughs> ไม่ได้จอบไก่ป่าครับพี่น้องครับ นะครับ ผมเปิดลำโพงต่อนกอยู่หั่น ไก่ป่า เสียงไก่ป่ามันขันอยู่ข้างใน บ่ทันมันครับ แต่ว่าเห็นโตอยู่ เห็นโตอยู่ แต่ว่าเฮาบ่ทันนะครับ โอ้ย เมื่อย <laughs> ได้ยินเสียงผมย่างแขกๆๆ มันก็บินเลย โอ้ บินสูงขนาดครับ เอ้า มื้อหน้าจั่งมาใหม่นะครับ โอ้ย เมื่อย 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 นี่ผมต่อนกอยู่นี่นี่ ได้ยินเสียงไก่ป่ามันขัน เลยย่างไปส่องเบิ่ง แต่ว่าเห็นโตมันอยู่ เห็นโต <laughs> กำลังว่าสิยิง <laughs> ไปซ้ำ ยังมาจอบใหม่นะครับ ไป เอ้า พี่น้องไปต่อครับ คันบ่จั่งใดกะ จั่งถ้ารอติดตามรับชมครับ ผมสิไปต่อหรือว่าสิพอส่ำนี้นะครับเนาะ ช่วงนี้อิหยังอิหยังก็แพงนะครับ <laughs> จำเป็นต้องล่านะครับ เขาใหญ่ครับพี่น้องครับ ระยะ โอ้ยไกลเติบครับ50กว่าเมตรครับ นะครับ แต่ว่าผมตั้งกล้องไว้42เมตรนะครับผมจะลองกากบาทเบิ่งนะครับ โอ้ย เสียดายแฮงพี่น้อง <laughs> มือก็บ่นิ่ง นะครับ ไป เสียดายแฮง เนาะพี่น้องเนาะพุ่นว่าหันนี่ทั้งปลายพุ่นละ นะครับระยะไกลแฮง หาผมสิเพื่อดอทเอานะครับ หามันนี่ นี่ครับง่อยทั้งปลายนี่ล่ะว่าหันนี่ เสียดายนกเขาใหญ่นะครับ ไปเฮ้าพี่น้อง ไปต่อเฮ้า นะครับ ลมผมก็ใกล้สิเบิดแล้วล่ะ นะครับเนาะไปเฮ้าขันบ่เป็นท่ากะ จังว่ากันไหมครับไปต่ออีกจะเข้านะครับเพราะว่าลมผมกะเหลือหน่อยละนะครับต้องไปเติมนะครับเนาะไป กระย่างครับพี่น้องครับกระย่างขาว โอ้ยมือบ่นิ่งเลยครับ โอ้ยบ่อยู่เสยครับ ไปต่อเสย ตกไสบุครับพี่น้อง ว่าหั่นนี่ เซินลงทางพุ้นนะครับ แต่ว่าบ่อยู่เสยนะครับ ไป เดี๋ยวผมไปนำมันก่อนพี่น้อง โอ้ย เมื่อย เมื่อย เมื่อยครับพี่น้องครับ นะครับ บรรยากาศ เสียงนก เสียงนกเอี้ยง แซวๆ อยู่ แนวบ่ต้องการ <laughs> นะครับนะ นะครับ ก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับพี่น้องครับ เพราะว่าลมผมก็สิเบิดละนะครับ นี่ก็เวลาก็ใกล้สิเที่ยงแล้วนะครับ กะได้แน่ พลาดแน่นะครับ บ่ว่ากันนะครับ กะพอได้อยู่ครับมื้อนี้นะครับ นกบางชนิดนะครับ ผมก็บ่สามารถถ่ายวิดีโอให้ได้นะครับ กะยังเจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับพี่น้องครับ เฮาสิพาไปยามเช้าหรือยามแลงก็จั่งค่อยติดตามรับชมนะครับเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมลูกอีสานคนไทบ้านนะครับ ขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ